สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพุธทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงคนเกิดวันพุธประจำเดือนมกราคม 2566 นะคะ ดูกันเป็นแนวทางในเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพค่ะ แม่หมอใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ประกอบกันซึ่ง Oracle เนี่ยจะเน้นในเรื่องของคำแนะนำพิเศษในแต่ละเรื่องนะคะ ในแต่ละการงานการเงินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทาโร่ดูกันในภาพรวมค่ะ มาดูกัน ดูเป็นแนวทางค่ะ ดูเป็นแนวทาง คนเกิดวันจันทร์นะคะ มกราคม 2566 ราชินีเหรียญ The High Priestess นะคะ 2 เหรียญ 2 ไม้ค่ะ 3 ดาบ The Devil นะคะ The Hermit The Lovers ค่ะ มี 8 ถ้วย มีไพ่พระนะคะ The Hierophant ค่ะ คือในภาพรวมนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธมกราคมเนี้ยต้องบอกว่า มีไพ่ดาบขึ้นมาแค่ใบเดียว แต่ว่ามันเป็นในส่วนของ สถานการณ์ที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้แหละนะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ที่ทำให้เครียด ที่ทำให้กดดันนะ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นอุปสรรคนะ ซึ่ง อุปสรรคเนี้ยนะทำให้คุณไม่สบายใจพอสมควรนะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะ หรือมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนนะ เพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดนะ หรือมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องใคร่ครวญนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะ บางท่านก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในคนเกิดวันพุธแต่ละท่านนะ ยังไงก็ตามแต่พอเข้ามาช่วง ช่วงมกราคมเนี่ย พอขึ้นปีใหม่ไปนะคะ อาจจะมีความว้าวุ่นใจต่อเนื่องไปเล็กๆน้อยๆนะ ถือว่าเล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นแค่อาจจะแค่ไม่กี่วันนะคะ แค่ช่วงต้นเดือนประมาณแบบว่าวันที่1ถึงวันที่5ประมาณเนี้ยนะ มีความว้าวุ่นใจ มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ ยังมีโมโหติดพัน มีโกรธติดพัน มีแบบหงุดหงิด มีเหวี่ยงอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีบ้างในแต่ละเรื่องแตกต่างกันไป แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ คุณก็จะเริ่มประคับประคอง คุณก็จะเริ่มเหมือนทุกอย่างมันเริ่มลงตัวอารมณ์เย็นลง ในดวงของคุณในเดือนมกราคม คนเกิดวันพุธ มีทั้งไพ่ฤาษี มีทั้งไพ่พระ เอาสินะคะ <laughs> มีทั้งฤาษี มีทั้งพระ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการปล่อยวาง พยายามหาเหตุผลให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เป็นช่วงของการทำใจจิตใจให้สงบนะคะ เป็น อยู่กับตัวเองอะไรแบบนี้เนาะนะมีความสุขตามอัตภาพนะคะไอ้ที่ไม่ได้ดั่งใจก็มีบ้างแต่ว่าต้องบอกว่าภายในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันไม่มีอุปสรรคใหญ่ๆมันไม่มีปัญหาใหญ่ๆเข้ามามันเป็นแค่เรื่องของการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะอันนี้คือภาพรวมเนาะเป็นเรื่องของความรู้สึก เรามาดูในเรื่องการงานกันบ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณแทบจะไม่มีเวลาเป็นของส่วนตัวไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองทุ่มเทเรื่องงานนะคะทำงานเยอะทำงานมากกว่า1อย่างในเวลาเดียวกันคุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่คุณคิดว่าฉันจะต้องทำฉันจะต้องลงมือแล้วคุณก็ลุยลุยเต็มที่จนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะเพราะอะไรเพราะเราอยากให้งานสำเร็จถามว่าแล้วมันได้ตามเป้าที่คุณต้องการไหมมันอาจจะไม่ตามเป้าเนาะนะมันเหมือนกับว่ามันทำให้คุณหงุดหงิดคือบางทีเราทำเยอะแล้วเรารู้สึกว่ามันควรจะดีกว่านี้สิผลลัพธ์มันต้องดีกว่านี้อะไรแบบเนี้ยนะอาจจะทำให้รู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตกลงฉันมาถูกทางหรือเปล่านะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองคุณต้องการคำแนะนำดีๆจากใครบางคนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะคะมีผู้ใหญ่มีคนที่เขาเชี่ยวชาญมากกว่าเราหรือถ้าคุณเป็นคนที่ เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะไม่มีผู้ใหญ่มากกว่าเราแล้วนะอาจจะมีคนเกิดวันพุธบางท่านนะคะที่บอกอย่างนี้นะในเมื่อไม่มีผู้ใหญ่เท่าเราแล้วหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปขอคำแนะนำจากใครเราไม่ขอความช่วยเหลือจากใครนะเราอยากลุยเองนะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะนะค้นคว้าข้อมูลให้มากขึ้นหรือบางทีเรียนด้วยตัวเองก็ได้หรืออาจจะไปลงคอร์สเรียนก็ได้นะคะ มีอะไรที่แบบว่ามีทางออกมันมีทางแก้อยู่แต่เรื่องความรู้เนี่ย สำคัญสำคัญมากนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะคะคนใกล้ชิด นะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งแฟนคนรักคนในครอบครัวนะคะคุณมีการสนับสนุนจากคนรอบข้างเยอะมากไม่ว่ามีปัญหาอะไรหันหน้าไปหาใครขอคำปรึกษาเรื่องของการงานคุณได้รับความช่วยเหลือหมดเลยนะถือว่าดีมากๆนะปัญหาอย่างเดียวจริงๆคือใจคุณ เราค่อนข้างที่จะอารมณ์ไหวไปไหวมานะมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์นะคะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจมีเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันควรจะดีกว่านี้หรือเปล่า นะความสำเร็จนะคะนะชื่อเสียงการได้รับการยอมรับจริงๆแม่หมอมองว่ามกราคมนี้มันดีนะ มันดีไม่ว่าคุณทำอะไรนะคนอื่นเขาเห็นด้วยนะคะไม่มีความขัดแย้งมีแต่เราใจเราเองเราใจเราเองมันร้อนรุ่มมันอยากได้อยากมีอยากสำเร็จแล้วก็คิดว่าตั้งมาตรฐานไว้สูงแต่บางทีสิ่งที่มันได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณคิดอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมาถูกทางหรือเปล่าบางท่านทำงานประจำก็จะรู้สึกเหมือนกับ ครึ่งเดือนแรกไม่เท่าไหร่นะคะทุ่มเทไปเยอะอยู่แล้วแต่พอครึ่งเดือนหลังอาจจะรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะหรือฉันจะไปหางานใหม่หรือจะออกดีหรือว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้วหรือว่าฉันจะต้องแบบว่า ออกไปหางานใหม่อะไรแบบนี้อาจจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ได้นะคะยังไงคิดให้รอบคอบก่อนถ้าคุณสงสัยว่างานที่คุณทำอยู่มันดีหรือเปล่าในเดือนมกราคมมันยังดีอยู่นะคะมันมีแค่บางส่วนที่มีปัญหานะคะมีถ้วยที่ล้มอยู่แค่2ใบนะคะ5ใบเนี่ยยังตั้งอยู่เลยนะนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันยังดีมันยังโอเคมันมีปัญหาบางอย่างเล็กน้อยซึ่งส่งผลกระทบกับความรู้สึกคุณคิดพิจารณาใคร่ครวญก่อนที่จะออกจากตรงนี้ไปนะคะ บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อย่าตัดสินใจด้วยตัวเองนะลองมองหาคำแนะนำจากบางทีอาจจะเป็นหัวหน้านะเรามีปัญหาเราลองปรึกษาหัวหน้าไหมลองปรึกษาผู้ใหญ่ไหมมันอาจจะมีทางออกมีทางแก้หรือบางทีเราพยายามปล่อยวางปัญหาต่างๆลงแล้วพยายามยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม่หมอว่ามันยังไปได้ดียังไปได้สวยนะคะ นะในส่วนของคนที่ทำงานประจำในผู้ใหญ่ยังสนับสนุนคุณอยู่นะคะเราแค่ต้องทุ่มเทเต็มที่แล้วก็ ใจเย็นๆแค่นั้นเองนะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะการงานยังไปได้ดีค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ บางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับวิชาการนะคะงานราชการ ขออภัยทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอันนั้นทำพูดไปแล้วเนาะนะคนที่ทำเกี่ยวเรื่องของธุรกิจที่ให้บริการผู้ธุรกิจในการที่ช่วยเหลือคนอื่นประมาณนี้นะคะงานบริการงานช่วยเหลือคนอื่นงานบรรเทาทุกข์ให้คนอื่นงานให้คำปรึกษาอะไรแบบนี้หรืองานวิเคราะห์แผนวิเคราะห์อะไรแบบนี้ ก็ถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นนะคะจะได้รับการยอมรับนะคะข่าวดีเรื่องงานก็มานะแต่เพียงแต่บอกว่าจะบอกว่าข่าวดีอาจจะมาจากคนใกล้ชิดนำมาให้หรือนะข่าวดีที่มามันอาจจะเป็นข่าวดีที่ไม่ 100% สำหรับในความรู้สึกของคุณแต่ถ้าคนอื่นมองเข้ามาดีแล้วนะมันเป็นลักษณะนั้นเนาะ คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะอย่าเมินเฉยต่อคำแนะนำอย่าเมินเฉยในการที่จะขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องลังเลในการที่จะไปขอคำแนะนำจากใครสักคนที่ใกล้ชิดคุณมีคำแนะนำดีๆแต่ปัญหาของคุณอาจจะอยู่ที่คุณอาจจะปากหนักเนาะเราไม่ชอบที่จะไปขอความช่วยเหลือเราไม่ชอบที่จะไปถามว่า อะไรอันนั้นจะเป็นยังไงต้องทำอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะพอมันเป็นคำแนะนำต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะหรือต้องขอคำแนะนำจากใครสักคนนะคะ คนที่สงสัยว่ากลัวว่างานจะไม่ก้าวหน้างานยังก้าวหน้านะคะเพียงแต่ว่า ต้นไม้เนี่ยนะเหรียญทองที่อยู่เต็มต้นเนี่ยมันบ่งบอกถึงความก้าวหน้าบ่งบอกถึงความสำเร็จที่รอคุณอยู่แล้วแต่ว่าต้นมันยังไม่ยืนต้นมันยังเป็นต้นล้มลุกมันอาจจะล้มก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราคิดว่าจะได้อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะมันยังโตได้แต่เราเองเราต้องพยายามผลักดันต้องรดน้ำพรวนดินต้องทำนะคะนะโตได้แน่นอนขอให้มั่นใจนะไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่จะไม่สำเร็จมันสำเร็จแต่มันต้องมีเวลาช่วงเวลารอให้รดน้ำพรวนดินรอเวลาให้ต้นไม้มันเติบใหญ่นะคะ เรื่องการเงินค่ะการเงินต้องบอกว่าไม่เด่นมากเท่าไหร่ไพ่เงินอาจจะไม่เด่นมันเหมือนกับว่ามันก็ตึงมือเล็กน้อยนะ ช่วงต้นเดือนนะคะอาจจะใช้จ่ายเยอะไปนิดนึงนะขอบอกว่าใช้ตามใจตัวเองนะใช้เรื่องไม่จำเป็นใช้เรื่องฟุ่มเฟือยเรื่องของการกินการดื่มนะปาร์ตี้หรือว่าอะไรที่อยากได้สนองนี้ตัวเองเต็มที่เลยช่วงต้นเดือนก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าเงินตึงมือต้องหมุนพอสมควรนะคะ นะแต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะครึ่งเดือนหลังก็มีใช้จ่ายสบายละไม่เดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยมันอาจจะยังมีบ้างค่าใช้จ่ายในการที่บางคนก็ใช้จ่ายในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาหาความรู้ค่าใช้จ่ายในการดูแลคนในครอบครัวดูแลญาติผู้ใหญ่นะคะหรือค่าใช้จ่ายในการที่แบบว่าบางทีต้องออกงานต้องเข้าสังคมค่อนข้างเยอะ นะในเรื่องของเรื่องภาษีสังคมอะค่ะนะก็อาจจะเยอะหน่อยในช่วงเดือนมีนาคมคือจริงๆมันก็ตลอดทั้งเดือนนะแต่ไม่เดือดร้อนนะคะมีจ่ายอยู่หรอกนะหรือต่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆหมุนเงินไม่ทันนะคะ นะ ผู้ใหญ่ก็ยังช่วยนะมีทั้งพระมีทั้งฤาษีขึ้นมาคุณไปขอความช่วยเหลือจากฤาษีได้ขอความช่วยเหลือจากพระได้นะคะเขามีช่วยหรืออาจจะบ่งบอกถึงตัวคนเองเป็นคนที่ต้องจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ก็เป็นไปได้บางท่านก็เป็นช่วงตะเวนทำบุญก็อาจจะเป็นหนักไปในทางทำบุญช่วยเหลือคนอื่นเยอะหน่อยนะแต่ก็มันก็เป็นการสร้างบุญเนาะก็ถือว่าไม่เดือดร้อนนะคะไม่เดือดร้อนแต่ถ้าจะบอกว่ามันเฟื่องฟูไหมจะได้เงินก้อนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยยังนะคะมันไม่มีเงินก้อนเข้ามานะคะ <coughs> มันก็มาแค่แบบว่าแค่พอใช้จ่ายอะเนาะนะมาตามสมควรมาตามผลลัพธ์ของงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ นะบางท่านบอกว่าแบบว่าเราจะปลดหนี้ปลดสินเราจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังเป็นช่วงที่ต้องประคองตัวนะคะคงจะต้องแบบ ขยันทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองกันต่อไปนะคะมันแค่แบบ <laughs> มีใช้จ่ายเท่าที่เราจำเป็นเนาะเอามาดูไพ่ในส่วนของคำแนะนำพิเศษนะคะ เรื่องการเงินค่ะ บางทีเราอาจจะต้องมองหาหนทางที่จะหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นนะไปฝึกอบรมนะให้เรามีความสามารถที่มากขึ้นมีความรู้ที่มากขึ้นมีโอกาสที่เราจะได้เงินได้ทองมากขึ้นด้วยนะคะถ้าเรายังทำแบบเดิมเรายังความรู้เท่าเดิมประสบการณ์ความเชี่ยวชาญแบบเดิมๆอยู่เงินมันก็ยังมาแบบเดิมอะค่ะมันจะไม่ดีขึ้นนะคะ คำแนะนำเรื่องเงินอีกสักใบหนึ่งค่ะ โอ้มาในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ Oracle สำหรับเรื่องของการเงินแนะนำในเรื่องของการเนี่ยเป็นภาพของคนศึกษาหาความรู้ในห้องสมุดเป็นภาพของคนที่นั่งอ่านหนังสือความรู้สำคัญจริงๆนะหรือว่าบางคนบอกว่าแก่เกินจะเรียนแล้ว ก็เป็นการศึกษาหาข้อมูลในสิ่งที่มันจะทำให้เราได้ไอเดียในการหาเงินมากขึ้นหรือบางทีคุณอาจจะได้เงินมากขึ้นจากการใช้ความรู้ที่มีจากการใช้ข้อมูลที่เราหามาอย่างดี นะมันจะช่วยให้ได้เงินได้ทองมากขึ้นคงต้องเน้นไปในทิศทางนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธ มาดูเรื่องของความรักกัน เริ่มที่คนโสดนะคะคนโสดด้วยความที่ มีทั้งพระทั้งฤาษีขึ้นมาก็น่าจะมองในแง่มุมที่ว่ายังโสดอยู่นะคะยังโสดอยู่แต่ว่าในความโสดของคุณในเดือนมกราคมมันมีรายละเอียด นะ มีทั้ง The Devil มีทั้ง The High Priestess นะคะไพ่2ใบเนี้ยนะถ้าสำหรับคนโสดก็คือสถานการณ์แอบรักแอบชอบ อาจจะมีคนที่คุณรู้สึกแอบชอบแอบรู้สึกดีนะคะหรืออาจจะมีคนมาแอบชอบคุณหรือเป็นการพูดคุยกันโดยที่ไม่เปิดเผย มีแนวโน้มว่าหนึ่งเจอคนเจ้าชู้ แล้วคุณอ่อนไหวคุณรู้สึกว่าคุณชอบด้วยแต่ชอบแล้วชั่งใจไงนะมัน <laughs> มีพระมีฤาษีเข้ามาคุณชั่งใจคุณรู้ว่าไม่ถูกต้องนะต้นปีอาจจะเป็นช่วงหมกมุ่นคุยกับคนนี้แล้วดีจังเลยบางทีรู้ว่าเขามีแฟนแล้วนะหรือบางทีเป็นคนเจ้าชู้มาจีบคุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวแต่ก็คุณชอบอ่ะมันก็หักห้ามใจได้ยากแต่ว่าเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะอาจจะไม่กี่วันเนาะอาจจะเป็นสัปดาห์หนึ่งประมาณเนี้ยนะสุดท้ายต้องทำใจนะคะ ต้องทำใจต้องปล่อยวางต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องกลับมาอยู่ในจุดที่เราแบบว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องและสบายใจมากที่สุดถ้าคุณยังไปฝืนคุยกับคนที่เรารู้ว่าไม่สมควรจะคุยคนที่เขาไม่จริงใจกับเราบางทีรู้ว่าเขาจะมาหลอกรู้ว่าเขาเอาเปรียบเราเขาจีบเล่นๆคุณก็ยังไปคุยกับเขาอะไรแบบนี้นะต้องถอยนะคะถอย ในขณะเดียวกันนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> แต่ว่าก็ยังอยู่ในจุดที่ คุยกันแบบว่าก็รู้สึกชอบนะแต่ว่าถ้าจะให้จริงจังก็เหมือนยังไม่จริงจังยังไม่แน่ใจอาจจะกลัวเจอแบบ มีโอกาสเจอคนเจ้าชู้ด้วยอ่ะมีโอกาสเจอที่เป็นคนในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นคุณถ้าคุณเจ้าชู้ก็นั่นหมายความว่าคุณคุยกับคนมากกว่า1คนโดยที่ยังไม่จริงจังและไม่พัฒนาในช่วงเดือนมกราคมมันไม่ไปไหนมาไหนอะค่ะมันมีแรงดึงดูดระหว่างกันเฉยๆแต่คุยแล้วก็ ไม่มีอะไรคืบหน้าอาจจะคุยเสร็จก็ไปต่อไม่ไหวก็จบไปก็อาจจะมีหงอยๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณ มีคนมาชอบมีคนมาจีบคุณรู้สึกดีกับเขาแต่ว่าเขาอาจจะมองเราเป็นแค่ตัวเลือกตัวหนึ่งเราเป็นตัวเลือกของเขาอันนี้ก็เป็นไปได้ นะแม่หมอมองว่าอย่าไว้ใจใครนะคะคนโสด ถ้าคุณรู้สึกดึงดูดกับใครบางคนเนี่ยนะให้แบบว่าให้ผ่อนคันเร่งหน่อยอย่าไปเร่งคันเร่งอย่าเหยียบคันเร่งนะคะนะพยายามที่จะมองว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องไหมนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆหรือเปล่านะคะบางทีมันอาจจะบ่งบอกถึงว่าเราควรจะอยู่แบบโสดๆไปก่อนอยู่กับตัวเองไปก่อนจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่านะคะนะรอเจอคนที่ใช่มีแนวโน้มถ้าคุณอายุน้อยจะมีแต่คนที่มีอายุเยอะมาจีบมาชอบ <laughs> ก็จะมีความแตกต่างกันด้านอายุนะคะแต่แม่หมอมองว่ามันยังไม่พัฒนานะ ไพ่แนะนำนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะ คนโสดไม่พัฒนาจริงๆด้วยนะคะนะลวดหนามขวางหน้าอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจว่าใครจะมาคุยกับคุณใครจะมาชอบคุณหรือคุณจะชอบใครมันยังไม่มีการพัฒนาหนทางข้างหน้ายังมองไม่เห็นอนาคตยังมองไม่เห็นว่าคุณกับคนคนนั้นจะไปกันได้ยังมองไม่เห็นว่าจะจีบกันพัฒนาต่อไปได้นะคะ ขออีกใบสิ คุณมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอคนที่มันเหมือนกับว่าเขาแวะมาคุยกับเราเพื่อที่จะเลยผ่านไป หรืออาจจะเป็นตัวคุณคุยกับใครบางคนคุยสนุกสนุกแต่ถ้าถามถึงเรื่องของการ พยายามจะจริงจังแบบเป็นแฟนยังไม่พร้อมที่จะคบใครแบบจริงจังนะคะบางทีมาแล้วก็ไปอะค่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างฉาบฉวยนะคะสำหรับความรักของคนโสด มาดูความรักของคนมีแฟนมีคู่กันบ้างนะการทะเลาะกันมีไหมอาจจะมีโอกาสบ้างนะคะบ้างแค่ช่วงต้นเดือน นะต้นเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะอาจจะคุณหงุดหงิดแฟนแฟนหงุดหงิดคุณมีเรื่องของความหึงหวงมีเรื่องของความหวาดระแวงนะคะยิ่งใครที่แฟนเจ้าชู้เนี่ย สร้างปัญหาตั้งแต่ต้นปีนะคะต้นเดือนมกราคมแต่ถามว่าบางทีก็หงุดหงิดใส่กันเฉยๆมีโอกาสที่จะโวยวายใส่มีหึงหวงมีทะเลาะแต่ไม่ไปไหนหรอกนะก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่ดีนะคะนะมีปัญหาเล็กน้อยแล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะต้องระวังให้ดีว่าคู่ไหนที่ปรับความเข้าใจกันแล้วอย่าให้เกิดปัญหาซ้ำมันมี The Devil มันมี The Lover ขึ้นมาด้วยนะคะในช่วง2จังหวะนะช่วงกลางเดือนช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังมีขึ้นมามันบ่งบอกถึงการที่ มีเรื่องของความระแวงมีเรื่องของรักสามเศร้ามีเรื่องของการที่แบบว่า ไม่สนใจกันใครคนใดคนหนึ่งก็เรียกร้องความสนใจอีกฝ่ายแล้วก็อาจจะมีทำให้ เสียใจผิดหวังก็ได้นะคะถ้าทะเลาะกันเนี่ยนะมีแนวโน้มว่าจะมีการทิ้งระยะห่างในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะเป็นระยะห่างในลักษณะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปก่อนแล้วก็ <laughs> จะได้กลับมาเหมือนกันเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะแต่ถามว่าถ้าสมมติมีปัญหาจริงๆนะ ยังรักกันอยู่หรือเปล่ายังรักอยู่นะ ยังรักอยู่แต่ว่าใครคนนึงนี่เห็นไหมคะเสื้อสีแดงเนี่ยเดินออกไปละ เขารักคุณนะแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาควรจะไปดีกว่า อยู่ไปก็ไม่มีความสุข รัก แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขบางทีคุณรักเขาเขารักคุณแต่เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปัญหามันก็อาจจะทำให้ใครบางคนตัดช่องน้อยแต่พอตัวเดินออกไปก่อนอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคนเกิดวันพุธ พยายามอย่าใช้อารมณ์อย่าโมโหอย่าหงุดหงิด นะคนที่รู้สึกเหมือนกับว่าแต่มันมีเหตุให้ต้องไปจับผิดเพราะแฟนเจ้าชู้แบบนี้จะทำยังไงต้องอดทนค่ะแล้วก็ต้องให้อภัยนะคะปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยให้มันมีระยะห่างในระดับที่เหมือนกับว่าโอเคล่ะถ้าเราอยู่แบบนี้เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วเรายังอยากมีเขาในชีวิตนะเราก็ต้องให้อภัยได้ให้อภัยได้ในทุกเรื่องนะคะ แม่หมอยังมองว่ามันเป็นอะไรที่คุยด้วยเหตุผล แล้วก็เมื่อให้อภัยกันแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะยึดความรักเป็นหลักนะแล้วก็พยายามดึงกันไว้อย่าให้ใครบางคนมีโอกาสที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ มันประคองได้ก็เรารู้แล้วเรารู้ล่วงหน้าว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น นะ ปัญหามากน้อยแตกต่างกันไปในคนเกิดวันพุธแต่ละท่านนะคะแต่อยากให้เน้นว่า ให้อภัยกันมีอะไรคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวด้วยการไปคุยกับคนอื่นหรือเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตเรานะซึ่งบางทีที่แม่หมอพูดไปเนี่ยปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากแฟนคุณก็ได้ อาจจะเกิดจากตัวคุณก็ได้นะคะนะยังไงก็ตามแต่ต้องยึดในลักษณะที่ว่าความซื่อสัตย์อดทนนะคะ ไพ่ออราเคิลสำหรับความรักของคนมีแฟนมีคู่นะไพ่บอกว่าให้พยายามที่จะใจเย็นๆแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันและยอมรับในพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน คุณต้องมีพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณมีความสุขคุณสงบแฟนคุณก็เช่นเดียวกันแฟนคุณเขาก็ต้องการพื้นที่ตรงนั้นนะคะแล้วยิ่งมีพระมีฤาษีเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าความต้องการของคนสองคนอาจจะเป็นความต้องการที่ มีจังหวะที่ต่างคนต่างอยากอยู่กับตัวเองเป็นบางช่วงแต่ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันก็มีนะคะนะช่วงไหนได้อยู่ด้วยกันก็ดูแลกันเต็มที่ใส่ความโรแมนติกใส่ความหวานให้เต็มที่นะคะเวลาได้อยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันแบบเต็มที่แต่เวลาที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากที่จะมีอะไรต้องคิดต้องใคร่ครวญอยู่เงียบๆสงบสงบก็พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลบอกกันให้เข้าใจนะคะมันมีระยะห่างที่พอดีอยู่ในความสัมพันธ์ที่จะทำให้ไม่ทะเลาะกัน อีกใบหนึ่งนะคะแม่หมอยังมองว่าเป็นเรื่องของระยะห่างเหมือนกันค่ะเป็นเรื่องของที่บางทีปัญหา อาจจะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธที่อยู่คนละที่กับแฟนอยู่ไกลกันหรือแฟนต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่า อยู่ห่างกันแบบนี้ค่ะมันมีหน้าไพ่ที่บ่งบอกถึงระยะห่างอยู่นะคะแต่ว่าต่อให้อยู่ไกลกันอยากให้คุณเชื่อมั่นนะคะ อยากให้คุณเชื่อมั่นว่ายังรักยังคิดถึงกันอยู่แล้วนะคะแต่บางคนบอกว่าพอมีระยะห่างปุ๊บ นะพอแฟนไปทำงานปุ๊บไม่ได้อยู่ด้วยกันเริ่มระแวง ในเอ๊ะทำไม บอกว่าคืนนี้นอนแล้วเอ๊ะนอนแล้วจริงหรือเปล่าไอ้ไม่ทักมาเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยจริงหรือเปล่านะหรือไปกับใครอะไรมันจะมีเรื่องของความหวาดระแวงเข้ามาเพราะว่าไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ ถ้าคนเกิดวันพุธถ้าคุณเป็นคนที่ระแวงแฟนเพราะว่าแฟนไปทำงานที่อื่นประมาณเนี้ย อาจจะเพื่อลดปัญหาก็คือต้องพยายามเข้าใจแล้วก็อย่าระแวงอย่าไปจับผิดนะคะนะคิดซะว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเรามองในแง่ดีไว้ก่อนนะแต่ถ้าคุณเกิดวันพุธท่านไหนที่คุณเป็นฝ่ายที่ ต้องไปทำงานแล้วแฟนคุณเป็นคนที่มาหึงหวงมาจับผิดคุณ สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรสิ่งที่คุณทำได้คือสร้างความเชื่อใจให้เขา นะคะนะต่อให้คุณทำงานเหนื่อยคุณรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดคุณไม่อยากคุยแต่คุณก็ต้องคุย คุณต้องทักคุณต้องส่งข้อความไปคุณต้องแสดงให้เขาเห็นว่าอันเนี้ยฉันเหนื่อยจริงๆนะนี่ฉันทำงานจริงนะไปกินข้าวคนเดียวจริงอยู่คนเดียวจริงนะจะนอนจริงคือถ้าคุณเปิดเผยคุณไม่มีลับลมคมในไม่มีท่าทีลับๆล่อๆอันนั้นก็ปิดอันนี้ก็ไม่พูดความจริงอ้ำๆอึ้งๆแฟนคุณเขาก็ไม่คิดอะไรนะคะนะก็ต้องพิจารณาจากท่าทีของเราด้วยนะคะพยายามชัดเจนแล้วก็ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กันมันก็จะไม่สร้างปัญหานะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะก็จะมีเนี่ยแหละนะมี The Devil นะคะมันบ่งบอกถึงว่าโอกาสที่จะเจ็บป่วยมีจากอะไรจากการที่เรา ใช้ชีวิตโดยประมาท รู้ว่าไม่ดีแล้วยังทำเช่นนอนดึก ดื่มนะคะดื่มเที่ยวนะแล้วก็ เล่นเกมนะหรือทำงานเยอะจนไม่พักผ่อนนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าไม่ดีแต่ว่าก็ยังทำซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ ผู้หญิงนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังมากหน่อยนะคะผู้หญิงระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนระบบเลือดระบบไหลเวียนโลหิตอะไรแบบนี้อาจจะทำให้แบบว่าป่วยหรือบางทีคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะรวมถึงนะคะอาการเจ็บป่วยจากการที่ หนึ่งละโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่า ไปใกล้ชิดกับคนแปลกหน้านะคะต้องระวังเป็นพิเศษต้องมีการ ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะหรือบางทีคนเป็นแฟนกันใกล้ชิดกันก็อาจจะป่วยก็ได้อย่างบางคนแบบว่าแฟนติดโควิดแต่เขาไม่ได้ตรวจเขาไม่รู้ว่าติดโควิดนะมาใกล้ชิดกันมาใกล้ชิดกับเรานะคะช่วงมิถุนาช่วงมกราคมเนี่ยจะมิถุนาอยู่เรื่อยขออภัยค่ะ ช่วงมกราคมเนี่ยก็พอมาใกล้ชิดกันก็อาจจะทำให้แบบว่าติดแบบว่าป่วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นไปได้ก็ ดูแลตัวเองให้ดีดูแลสุขภาพแฟนด้วยนะคะแต่ใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะนะมีไพ่พระขึ้นมาด้วยไพ่พระอาจจะบ่งบอกถึงว่านะถ้าคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลนะคะไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกนะถ้ามองในภาพรวมของแบบมองทางวิทยาศาสตร์นะคะมันจะบ่งบอกถึงแพทย์บ่งบอกถึงคนที่เขาเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่จะมารักษาคุณที่จะมาดูแลคุณนะคะก็ถือว่าอยู่ในมุมมองที่ดีแล้วก็ป่วยอะไรก็จะหายนะคะ เอาละครบถ้วนแล้วนะคะทุกเรื่องดวงคนเกิดวันพุธประจำเดือนมกราคม 2566 ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ใช่พรุ่งนี้โอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ